ไพบูลย์ แสงเดือนไม่จบโผล่คอมเมนต์เหน็บอดีตเมียเอ๋มิรา หลังนายห้างประจักษ์ชัย ทุ่มมอบรถคันแรกให้เดินสายถ่ายงาน จากกรณีที่นายประจักษ์ชัยได้ออกมาโปรโมทเพลงใหม่ของเอ๋มิรา อดีตภรรยาครูไพบูลย์ ซึ่งเจ้าตัวได้บอกเอาไว้ว่าได้เอ็นดูในความสามารถและความเป็นเด็กใสซื่อของเอ๋ จึงได้จับมือร่วมกับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ จับปั้นเป็นนางเอก เอ็ม วี ถ่ายทอดผลงานอ้างอิงจากชีวิตจริงที่เธอเคยเจอ ซึ่งก็นับว่าประสบความสำเร็จเมื่อผลงานแรกของเธอในช่อง ยูทูป ปล่อยออกมาเพียงไม่ถึงข้ามคืน ก็ทะลุ หนึ่งล้านวิวไปแล้ว อีกทั้งงานนี้ทางด้านประจักษ์ชัยก็ทุ่มสุดตัว พร้อมปั้นให้เป็นนักร้องเดี่ยว หลังรู้ว่าเอ๋มิราร้องเพลงได้ดี ซึ่งได้มอบรถยนต์ค่ายไฟทองคำให้กับเอ๋มิรา เพื่อไว้เดินสายถ่ายงาน ซึ่งล่าสุดต้องบอกว่าเกิดเป็นดราม่าอีกครั้ง เมื่อผู้ร่วมงานกับไพบูลย์ แสงเดือน ได้ออกมาโพสต์รูปภาพรถของประจักษ์ชัย คันที่มอบให้เอ๋มิรา ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว และได้มีการระบุข้อความเอาไว้ ว่ารถมันคุ้นๆ อะไรกันครับเนี่ย แฮชแท็ก มีตำนานจะเล่าให้ฟัง ซึ่งหลังจากนั้นทางด้านไพบูลย์ แสงเดือนก็ไม่จบ เหน็บอดีตภรรยาอย่างเอ๋มิรา หลังนายห้างประจักษ์ชัย มอบรถคันแรกให้เดินสายถ่ายงาน โดยไพบูลย์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นทันที ว่าคุ้นๆ เหมือนเพิ่งเห็นวันนี้ครับ พร้อมกับอิโมจิหัวเราะท่ามกลางชาวเน็ต ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อ และวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย นั่นเองล่ะค่ะ